สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Parasites นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดจากปรสิตต่างดาวแผนที่แบบ Open World สามารถ craft ของสร้างบ้านด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้เหมือนเราโดนจับมาหรืออะไรประมาณนี้นะเกมนี้นะครับจะเป็นการเอาชีวิตรอดเหมือนอ่า เหมือนอะไรนะ The Forest นะเออ คล้ายๆประมาณนั้นนะแต่ตัวที่เราจะเอาชีวิตรอดด้วยนะครับจะเป็นจากพวกปรสิตกลายพันธุ์นั่นเองท่านผู้ชมครับ The Forest มันเอาชีวิตรอดจากพวกคนป่าใช่ไหม เดี๋ยวออกไงวะเนี่ย นี่อ่าเจอทางแล้วนะครับแล้วก็วิ่งไปมั่วๆเลยนะครับคือตอนนี้ตัวละครค่อนข้างบาดเจ็บอยู่นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องมุดออกไปนะ ผมตัดฉากตอนมุดออกไปเลย ตอนนี้ตัวละครของเราออกมาอยู่โลกภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ผมว่ามันหยิบของยากไปนิดนึงนะเนี่ยมันต้องโดนแบบแบบเนี้ย คือมันต้องชี้ให้โดนแล้วก็เขาเรียกอะไร เนี่ยมันต้องแบบโดนแบบเป๊ะๆเลยอะ แล้วแบบโอ้โหมันเห็นมันมองไม่เห็นข้างในอะท่านผู้ชม เราต้องเอา cursor ไปหันให้โดน เนี่ยโซดา อ๋อมีชุดปฐมพยาบาลอันนี้อะไร กล่องอาหารกลางวัน นี่ไงได้ของกินมาเพียบเลย อันนี้แบตเตอรี่เอามาก่อน อืม ไม่ไม่มีพื้นที่ว่าง โอเค อันนี้เครื่องดื่มนะครับ ใช้ก่อน กดแท็บนะครับในการเปิดตัว อ่าเขาเรียกอะไรกระเป๋านะ กดแท็บนะ แล้วก็ กินไปก่อน นิดหน่อย โอเค อันนี้ล่ะเอาไม่ได้จริงหรอ ไม่มีพื้นที่ว่าง โอ้ยมีเสียงอะไรมาวะเนี่ย กินไปหน่อย โอ้วอกอีกโอ้ my god เจ็บบาดแผลมั้ง ไม่มีพื้นที่ว่างพี่ต้องการพื้นที่ว่างประมาณไหนวะ เดี๋ยวเราเอามาไว้ช่องเดียวกันแบบนี้แล้วมาให้มันอยู่ทางยาวได้ไหม ได้ไหม อ๋อนี่ไงไม้ อ๋อโอเค นี่ก็ป๋องใหญ่ มาใช้ มีอะไรกินบ้างไหมเนี่ยอ้วกอีกแน่เลยดูทรงแล้ว เฮ้ยไม่อ้วกว่ะ อ่าฮะ มันติดของอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเปิดก่อนเอาของออกมากัน โอเค มีอะไรไหมไม่มีอะไรแล้วนะครับ drop ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย อันนี้ใช้สักหน่อยหนึ่ง เอาของไปไว้ด้านบนนะครับ นี่จะได้หยิบไม้กันหนึ่งได้ แล้วก็ตัวแท็บตัวนี้มันเหมือนน่าจะมีตัวระบบการคราฟของอยู่นะครับ หินเป็นส่วนประกอบ อ่ะคราฟอันนี้ได้เหรอ อ่ะคราฟเลย ไหนล่ะ เอาคราฟเสร็จแล้วไปอยู่ไหนล่ะ ความเร็ว หืม เนี่ยกระเป๋าก็เปิดแล้วแต่ของที่คราฟไปอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า ไม่เป็นไรช่างมัน จริงๆเราสามารถกดดูแบบนี้ได้นะครับนะตอนนี้ status ร่างกายเราเป็นยังไงสภาพจิตใจเป็นยังไงเป็นภาษาไทยนะ นี่เกี่ยวกับการค้ามของนะครับ นี่ครับเหมือน The Forest อะแผนที่เรายังไม่มีนะ เฮ้ยลูกอม เดี๋ยวเดินรอบๆนี้ตรงนี้มีอะไรอีก คือมันน่าจะต้องค่อยๆแบบสำรวจหานะตรงนี้มีเต็นท์มีของจริงแหละ แต่ว่ามันก็ไม่น่าอยู่นะครับ แต่พวกก้อนหินอะไรแบบนี้สังเกตดูมันเอา cursor ไปชี้ก็ยังไม่สามารถเก็บอะไรได้นะ จะต่อยเหรอ อ่ะเดี๋ยวเราลองเดินลงไปทางด้านล่างดูนะครับ ตัวละครเราค่อนข้างบาดเจ็บนะนะตอนนี้นะครับอาจจะ preview ให้ดูประมาณนึงนะครับตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน demo นะ ยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็มแต่อย่างใดนะครับ <laughs> โหดร้ายมันกันไปสู้กันด้วยเหรอ วิ่งนี่ไปกันใหญ่เลยนะ ภาพกราฟิกอะไรแบบนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะ ค่อยๆไปค่อยๆไป มาให้เกิดมาก็บาดเจ็บโหดเลยที่จริงเอาแค่หิวก็พอแล้วนะ หินแบบแบบไหนวะถึงจะเก็บได้ แบบนี้เอามือชกเหรอ ไปกันไปกัน เดี๋ยวมันจะมีพวกอ่า ปรสิตนะครับ แล้วมันจะตกไปไหมเนี่ย ปึ๊บเฮ้ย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  เฮ้ยโอเคไม่เจ็บลงแบบ อ่า ข้างๆไปเฮ้ยมีบ้านว่ะ มีถนน โอเค มีรถนะ คงแบบยังไม่ได้มีอาวุธแล้วเราเจอไอ้พวกปรสิตนี่ก็จะโหดไปไหม โอ้ไม่เปิดได้ เปิดไม่ได้ โอ้โห นั่นไงท่านผู้ชม เห็นข้างหน้าผมไหม อ๋อ แต่ว่ามัน ไม่มีคนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราไม่เข้าไปเลยดีกว่า ผมกลัวเราไม่รอด ไม่ใช่อะไร แล้วพี่จะจับไม้มาทำอะไรวะเนี่ย จะจับมาทำไมวะเนี่ย เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ อ๋อนี่ไง อ๋อไอตัวอาวุธที่ เขาเรียกอะไร อาวุธที่ เราคราฟอะครับ มาในนี่ มันมาอยู่ใน shortcut เลย ก็กดพวกหมายเลขเอา เฮ้ยท่านผู้ชม มันเป็นตัวอะไรวะ ไอตัวนี้หรือเปล่า แต่ไม่รู้ว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไป จ้าเอ๋ตัวเองกับเขาหน่อย โอ้โห แม่งน่า น่ากลัวไปเลย <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรละมั้ง โอ้ยโดน โดนอะไรวะ เฮ้ยผมอ่านข้อความที่ขึ้นมาไม่ทันอ่ะ เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว มันเหมือนคนป่าเหมือนกันนะ เห็นเขาบอกว่าเป็นปรสิตกลายพันธุ์ มันเหมือนคนป่าเหมือนกันนะ ไม่รู้อยู่ไหนอะ อ่ะ เดินมากัน หนีออกมากัน ไม่รู้ว่าเจ็บขาหรือเจ็บกระดูกนะ เพราะว่าตัวละครเราขาหักอยู่นะ โอ้ my god มีทั้งรถฟงรถไฟอีก โว้ คือพื้นที่มัน ใหญ่มากเลยนะ อันนี้แค่แบบลองเดินสำรวจเล่นๆดูนะครับ น่าจะพาท่านผู้ชมชมบรรยากาศตัวเกมประมาณนี้นะ ถ้าจะเล่นจริงๆใช้เวลาในการเล่นนานมากนะครับนะ เอาเป็นว่าใครสนใจทดลองก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ